ม้า อรนภาเผยปมนักร้องดังรอหย่าสามี ถามใครนอกใจ เขียนใบ้ชื่อ ลั่น มีสี่คนในเรื่องนี้ มาตอบปมใช่ทาทาไหม มันถึงที่สุดไม่ไหวก็ต้องปล่อย ม้าเผยปมนักร้องดังรอหย่าสามี จากกรณีเพจดังครับเปิดประเด็นร้อนวงการบันเทิงอีกแล้ว นักร้องคนดังครับรอหย่าสามี โดยระบุเป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกด้วยกัน แต่ตอนนี้ทั้งคู่ได้แยกกันอยู่แล้ว รอเคลียร์ทุกอย่างก็จะหย่ากันอย่างเป็นทางการ แถมบอกสาเหตุของรักล่มในครั้งนี้ว่า มีคนเผลอใจไปชอบคนอื่นด้วย ซึ่งชาวเน็ตนั้นครับหลายคนพุ่งเป้าไปที่คู่ของทาทา ยังกับสามี พี่หมอฉัตรอดุล ล่าสุดนั้นพิธีกรชื่อดังอย่างม้า อรนภานะครับได้เล่าข่าวในรายการหนึ่ง โดยถูกพิธีกรร่วมรายการอย่างมดดำคชาภา และหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับคาดคั้น ถามถึงเรื่องนี้ว่าใช่ททยไหม เพราะก่อนเข้ารายการมีการมาว่ารู้เรื่องนี้แล้ว โดยม้า อรนภานะครับเธอเผยว่าจริงๆแล้วดิฉันไม่น่าอวยพรเวลาใครที่เขาจะแต่งงาน อวยพรทีไรเลิกกันทุกที ต้องไปดูว่าใครที่เคยไปรายการสามแซ่บก่อนแต่งงาน จะผ่านการอวยพรจากฉันหมด ฉันก็ภาวนาอยู่ตลอดไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น เพราะการมีชีวิตครอบครัวที่ดี มันเป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มอยู่แล้ว ม้า อรนภานะครับยังบอกว่าเรื่องแบบนี้เดี๋ยวเขาบอกมา ถึงเวลาเขาจะไปจดทะเบียนหย่ากัน ไม่ต้องประสานกันแล้ว มันถึงที่สุดก็ไม่ไหวก็ต้องปล่อย ประสาทเสีย อยู่ไม่ไหวแล้วเหนื่อย งานนี้ครับม้า อรนภาไม่ได้ตอบชี้ชัดว่านักร้องดังรอหย่าสามีนั้น ใช่คู่ของนักร้องสาวทาทา ยังหรือไม่ ตามที่ชาวเน็ตนั้นครับชี้เป้าหรือเปล่า ขณะที่หนุ่มกรรชัยนะครับก็ถามต่อว่า ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงที่ปันใจ มานะครับเลยขอกระดาษกับปากกา และเขียนคำบอกใบ้ลงในกระดาษ ก่อนที่จะฉีกกระดาษที่เขียนชื่อทิ้งไป พร้อมบอกไว้ว่ามีสี่คนในเรื่องนี้ แต่หนุ่มกรรชัยนะครับก็พูดทิ้งท้ายก่อนจบรายการว่า ใครๆก็เห็นว่าพี่เขียนสองพยางค์ ส่วนนักร้องดังคนดังกล่าวนั้นครับจะเป็นใคร อีกไม่นานครับคงได้ทราบกัน เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ